ไหม
พอดีว่าผมไม่ใช่ป่านะฮะผมใจดีมากๆผมไม่ช่วยหรอกโอ้โหแม่งเอายับเลยว่ะโอ้โหเป็นไงล่ะ ขึ้นขึ้น ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
มาแล้วมาแล้วรีบไปไหนอ่ะ
ผมเก็บหมดป่ะหรือว่าไง
เซ็ตเก็บเอ้ยไข่ตัวหนึ่งว่าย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 
ไหนครับผมไม่ขาดครับผมไม่เคยขาดนะฮะ
มีกินรอดเฮ้ย
ไหนครับผม <laughs> ว้าว ไปช่วยเหลือคนสำเร็จป่ะ
นี่คือจะเปิดคลิปยังไงเนี่ย
จะเปิดคลิปยังไงก็เข้าไปที่ YouTube ใช่ไหมก็ไปเลือกคลิปแล้วก็กดเข้าไปมันก็จะเปิดคลิปให้เลย อ้าวออกไปไหนวะ
เหมือนเน็ตชอบเป็นอะไรไม่รู้ตอนเล่นแต่ทำอะไรก็ปกติเลย
<laughs> มันจะตายแล้ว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  มันจะตายแล้ว กลับวับกลับบ้าน
Nope.
เฮ้ยข้างบนโดน มันไม่มีที่ตาย
เรียบร้อยครับผมสังหารนะครับผมสังหารแบบไม่รู้เรื่องรู้ตัวเลยนะผม
ให้เล่นอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่ะ
นี่คนโอกาสคุณ
ก็ส่งไปเผื่อแบบว่าจะได้อะไรบ้างอะไรเงี้ย
จริงจัง
จริงจังไม่จริงโจ้ไอโอ5
แบบ
บาทใช่ปะ
คล้ายๆกับที่เป็นการ์ตูนอ่ะ
น้ำมันกระต่าย
ตั้งใจเล่นดีกว่า เฮ้ยยังโหดเพื่อนเรา
ยังโอ motherfucker mana ไม่มีเย่ skill ของผมแล้วผม skill แรกนะครับผมเป็นการปล่อยการ์ด3แฉกไปนั่นเองนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมสามารถแยกไป3แฉกปล่อยการ์ดไปทำ damage เวทนั่นเองนะครับส่วน skill ที่2ก็สามารถเลือกไพ่ได้3ไพ่นะผมซึ่งจะมีสีน้ำเงินสีแดงและสีเหลืองนั่นเองนะครับผมสีน้ำเงินจะเป็นการเพิ่ม mana กับตัวเองสีแดงจะเป็นการทำ damage รอบข้างนั่นเองนะครับทำ damage เป็นวงกว้างส่วนสีเหลืองก็เป็น stun นั่นเองนะครับส่วน skill ที่3ก็คือถ้าเราตีธรรมดาครบ3ทีจะเก็บ stack ตีต่อไปจะตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับส่วน ulti ก็จะเป็นการเปิด map เห็นคู่ต่อสู้นะครับผมแล้วก็เราก็สามารถที่จะเลือกที่ warp ลงไปได้นั่นเองนะครับจบแหละเป็นไง ไป
ก็มาช่วยเอามังกรหน่อยได้ไหม
พอดีว่าผมไม่ใช่ป่านะ
Oh no!
ผมใจดีมากๆผมไม่ช่วยหรอกโอ้โหแม่งเอายับเลยว่ะโอ้โหเป็นไงล่ะ ขึ้นขึ้น ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยด้วย2 kill แล้วครับ ผมไม่ตายนะผมมี 9ชีวิตอ๋อแล้วก็
เกิดเป็นป่าแล้วมัน
skill passive ของตัวนี้นะผมนะฮะไม่ว่าคุณจะเล่นยังไงคุณก็จะไม่วันตายนะผมเพราะว่าคุณมี9ชีวิตนั่นเองนะครับนี่แหละ passive ของมัน
มาติดมันแปะอะไรของมึง
<laughs> ไม่ใช่ passive มันอีกมันคือ passive ของตัวผมนั่นเองนะฮะ เพราะว่าตัวผมจะไม่วันตายเข้าใจปะ Patoo Kheng ในวดาย
จริงเหรอ อืมโอ้โหมันแฟดอ่ะ
จูเบงจงกูกิ ตายซะเถอะเองน่ะตายซะเถอะตายซะเถอะแม่งกันให้ได้วะ
เฮ้ยลิเบอรัลข้างล่างโดนแล้วหนักหนักหนักลงล่างดิลงล่างไปล้าช็อต ลงล่างไปล้าช็อต
อ้าวใช่เหรอ
โอ้โหไม่ลงอ่ะ
สวัสดีครับ อยู่กลาง ช่วยกลางอยู่
ตายซะ
เอ้ยมันไม่ตายตีไม่ถึง
ไม่ตาย แต่ออกไม่ตายได้ไงวะ
นี่ครับผม skill การ์ดนะครับผม3 skill 3ใบนะครับผม skill ที่2นะครับเลือกได้3ใบเราสามารถที่จะตีใส่ ป้อมได้นะผมเพื่อเป็นการเก็บ mana ให้เรานั่นเองนะครับถ้าเราไม่มี creep ให้ตี เอาใครอะเอายาโอบปะยาโอบปะยาโอบปะเอาไงยาโอบไหม ยาโอบนะ
เอา ถ้ามึงลงกูจะเข้า
มาดิ มาแล้ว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 
เข้าดิ
มาแล้วมาแล้วอุ้ย
ไหนวะ
skill ผิดผมไม่ใช่ตันนี่หว่าชิบหาย
เฮ้ยตู
โอ้โห ได้ ดันป้อมกันเถอะปล่อยนี่แล้วเหรอ
มัน ก็แข็งแกร่งอ่ะ
ดุดดังสายน้ำ ผมขอเก็บ
ควิดมันเออ
ควิดป้อมไม่ใช่ควิดมั่น
เป็นไง ยิงแรงว่าผมอ่ะ
โคตรสุดยอดเลยครับมาถึงปืนคุณอะโคตรสุดยอดเลยอะไรวะเนี่ยเล่นอะไรครับเนี่ยคุณทำอะไรครับเนี่ยผมทำอะไรครับเนี่ย
ของจริง ไปตีป้อมเร็วเฮ้ย
ไปเอาป่ะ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 
แฮร์รี่ตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยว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  จิ้งจอกมา
เอาใครเอาใครเอาใครคุณขอแค่บอก
เอาข้างเอาข้างนี่แหละพอละ
ไม่เอาแล้ว วิ่งแล้วผมวิ่งแล้วนะผมวิ่งแล้วนะผมไปหาคุณ
มีเรื่องความสนใจ
อะไรคุณนะ
โอ้โห ไม่
เอาป่ะสวนกลับสวนกลับป่ะสวนกลับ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 
เอามาละเอามาละเอาหน่อยเอาหน่อยสวนสวนสวนสิ
อุ้ยตีผิดตีผิดชิบหายตายโอ้โห
หายหนีแล้ว
มันไปตีอะไรก็ไม่รู้มันไปตีไอ้เจ้ากบไอ้เจ้า อึ่งอ่างคางคกตรงหน้า โอ้โห ทำไมคุณป่าทำไมคุณรอดอ่ะคุณรอดได้ไงครับเนี่ย
ก็ เพราะว่า
เอาป่ะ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 อย่าไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปเลย
เฮ้ยให้กูเล่นมุกก่อนดิ
ไปป่ะไปป่ะไปป่ะไม่ต้องรีซินว่ะต้องรีซินว่ะ
ไปไหนอะ
ต้องหารีซินว่ะ
ตบเลยสิดีกว่า
มาช่วยตบช่วยตบเร็วช่วยตบเร็วช่วยตบเร็ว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 
ไปแล้ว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 อืม เฮ้ยอ้อมอ้อมอ้อมอยู่ทำไมรีซินมันหนีวะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้มันสู้ผมไม่ได้ไงจะวิ่งไปโอ้โหทำไมคุณอ้อมแล้วคุณไปอยู่ข้างหลังมันอ่ะคุณต้องอ้อมไปอยู่ข้างหน้ามันดี
โอ้โหกระโดดได้แบบ
ไม่เรียกว่าอ้อมมันอย่างนั้นอ่ะ เขาไม่เรียกว่าอ้อม
กระโดดได้แบบ
คุณต้องอ้อมไปดักหน้ามันไม่ใช่อ้อมตามหลังมัน
ก็อ้อมจากข้างหน้ามาข้างหลังไง
คุณต้องอ้อมจากข้างหลังไปข้างหน้า
เข้าใจอะไรผิดไหม มันเป็นแผนไว้แบบ ไล่มันมันจะได้ไม่มาถ่วงมังกร
ไม่มีไล่ข้าวโพดมั้งเหรอ
อยากกินองุ่น
ไปฮะ ไปยังครับ
อะไร
ไปยังครับ
อะไรเนี่ย
ไปยังฮะ
ช้อปปิ้งอยู่ช้อปปิ้งอยู่
โอ้โห
เอ่
ถ้าผมไปคนเดียวคิดว่าผมรอดปะ
อยู่ ไม่รอด มาแล้วมาแล้วรีบไปไหนอ่ะ
ผมเก็บหมดว่ะอยู่ไปไง
เก็บเก็บเอ้ยไข่ตัวหนึ่งว่ายว่ายว่าย
ไหนครับผมไม่ขาดครับผมไม่เคยขาดนะครับ
มีกินรอดเฮ้ย
ไหนครับผมว้าวบอกแล้วไม่มีขาด
เฮ้ย
ให้ผมว้าไปหาไม่ได้วะ
เดี๋ยวโอ้ยโหโดนชาม
ชามเฉียวชามเช้าชามเช้าชามช่ำไป
อ่าช้ำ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 เฉียวช้ำชามนะฮะ
มันต่างกันยังไงเนี่ย
คนกลับกัน
ผมปล่อยไปแล้วครับผมปล่อยสโลว์ไปแล้วครับ
โอ้โหโคตรแรงอ่ะบอกเลย ไม่ยาพัดลมมาโอ้โหโดนยก
อ้าวตายเลยครับ
เฮ้ยก็ยังรอดอ่ะ เฮ้ย ก็ของจริงว่ะ
<laughs> ก็คนเป็นแรง ทำอะไรก็อันตราย
คุณเฮ้ยดู
คุณรู้ได้ไงว่าคุณพูดเพราะมากกว่าผม
ดูไว้ดูไว้นะน้องๆดูไว้รีซิน
เฮ้ยคุณจะสู้ได้จริงเหรอ
รีซินอ่ะดูเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรมาทำไม
มาช่วยไงมาช่
คะ
สวัสดีครับ
วยมาช่วยมาช่วยเฉยมาช่วย
อย่า หาจอด
โอ้โห
อืม
โอ้โหดูสิครับ ดูสิครับผมเป็นคนดีนะฮะแม่งอันติอัดเลยอ่ะ คุณจะเอารีซินอีกไหมครับผมรีซินไหมฮะรีซินไหมครับ
เอาด
ไปแล้วครับผมวิ่งไปเลยฮะเดี๋ยวผมตามไปครับผมผมตามเร็วอยู่แล้วครับ
ีเอาดี มาแล้วมาแล้วมาแล้วกดลงเลยกดลงเลย
ได้ครับผมกดมาแล้วครับผมมาแล้วฮะผมมาแล้วฮะผมมาแล้วครับผมทุกคนฮะผมมาแล้ว
มาทางนี้นะ
เฮ้ยตันโป๊ะโคตรแรงแรงแรงโคตรแรง
โอ้ โอ้ โอ้
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
เฮ้ยเราจะจบอย่างนี้จริงเหรอเนี่ยเราจบอย่างนี้จริงเหรอครับเราจบอย่างนี้จริงเหรอครับเนี่ย
เข้าไปมัน
โอ้โหโคตรแรงครับผมนะฮะ
เข้าไปเอามัน เข้าไปเอามัน
โป๊ะ แม่งเอาไปคิวไปเยอะ double kill ครับผมจังหวะนี้ยังไงครับผมจบป้อมนะครับเป็นที่เรียบร้อยป้อมแหก 3 ป้อม
โอ้โห ฟาร์มอีกแล้วอ่ะ
จิ๊บจิ๊บแม่ ทุกอย่างนะครับผมทุกอย่างมันอยู่ที่ฝีมือนะครับต้องเข้าใจนะครับทุกอย่างอยู่ที่ฝีมือนะ
อ๋อ ร้านกูมีแต่ร้านกูทั้งนั้นแหละ
โอ้โห ความจำยังชัดเจนโอเคครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด
เออนั่นแหละร้าน
Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมว่า ไม่ออกจากปาร์ตี้ไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไป